โอ้โห เยี่ยมยอด
แม่โอ้โหเฉียบขาดมากเลย
ครับผม
เออแล้วแฟนๆเขาอย่างคุณนี่กีตาร์ในฝึกจากไหนฮะ
ฝึกหา
อ๋อกีตาร์นี่ใช่ไหมครับผมก็ฝึกจากสายมันนะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะมีอาจงอาจารย์ฝึกหรือเปล่าเพราะว่าหนูๆหลานๆนี่ชอบเล่นอยากให้หนูๆหลานเล่นกีตงกีตาร์มันเพราะดี
อ๋อได้ครับคืออาจารย์นี่ต้องมีอยู่แล้วครับฮะอย่างน้อยก็บางครั้งก็หนังสือนี่ก็เป็นอาจารย์ได้ใช่ไหมฮะเพราะอาจารย์จะต้องผลิตลงไปในตัวหนังสืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกีตาร์ที่สามารถทำให้เราเล่นได้เราเจอสิ่งนั้นเราก็เอามาประกอบการเล่นได้
นี่
อ่า
ไม่ยากด้วย
ครับโดยเฉพาะเด็กๆนะครับเอาไม่จำเป็นต้องมีกีตาร์หกสายมันอาจจะเปลืองสตังค์นะครับบางครั้งมีแค่สายเดียวเราก็เล่นไปก่อนได้นะครับอย่างสมมติว่านะมีกีตาร์นะฮะเรามีสายใหญ่นี่สายเดียวเราสามารถเล่นเพลงได้นะครับอ่าสมมติ ปุ๋ยนางงามจักรวาลนะฮะ อ่าคนสวยที่สุดในโลกนะฮะเราสามารถคิดถึงปุ๋ยเราสามารถเล่นถึงปุ๋ยได้เลยแล้วก็จับประมาณ position นี้แล้วก็ อ่า อ่า
อ๋อปุ๋ย ปุ๋ยโอ้ง่ายดีเหมือนกัน
เออแต่เหมือนนะ
นี่มันหน้ามันหน้ามันหน้า
อยากถามสักนิดหนึ่ง
ทีนี้ อะไรกันฮะ
การจับคอร์ดได้จับยากไหมฮะ
การจับคอร์ดเออการจับคอร์ดยากไหมฮะ
คอร์ดกีตาร์เนี่ย
ไม่ยากครับแต่เราต้องใช้เวลานิดหน่อยครับคือเราจะจับคอร์ดนี่ต้องใช้เวลาเราต้องเก็บเงินไว้เยอะๆนะครับฝากธนาคารเอาเงินเยอะๆเสร็จแล้วพอมีเท่าไหร่เรารีบไปจับเลยครับก่อนที่มันจะแพงครับเราไปจับคอร์ดเลยพอได้คอร์ดเสร็จปั๊บเราก็ไปซื้อคอนโดต่อนะครับพอคอนโดเสร็จปั๊บเราก็เล่นโรงแรมไปเลย
เมื่อเอ้ยไอ้นี่มันขอคอนโดบ้านแล้วแม่พูดถึงคุณปูบ้าง
ครับผม
คุณปูนี่ก็ฝึกฝนมาจากไหนพาดเนี่ย
จากจากอาจารย์ผมฮะ
จากอาจารย์
ที่แรกเริ่มเดิมทีก็ฝึกกับคุณพ่อ
อ๋อ
คุณพ่อทองใบเรืองนนท์แล้วก็มาฝึกกับอาจารย์บุญยงเกตคงถ้าเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยเคยเคยฝึกให้ผมเดี่ยวแล้วนะอย่างนี้คนเดียวสองลางมาแล้วนะฮะ
อ๋อ เออเออ สองลาง
สองลางมาแล้วแสดงที่ศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยผมเดี่ยวคนเดียวสองลาง
อุ้ยตายตายสองลางทำคุย
ฮะ อ่า
อยากจะให้เจอผมหน่อยวันลอยกระทงไปเลยผมนี่
ที่ไหน
นครปฐมยี่ห้าลาง
โอ้โห
คนเดียวเดี่ยวยี่ห้าลาง
ลางระนาดนะฮะ
ลางหมู
เลี้ยงหมูเลย
ผมทำฟาร์มหมูอยู่ครับ
โอ
ตอน้นี้ตะขาบกินเหลือตัวเดียวแล้วฮะ
ย ตะขาบกัดฮะ
เออตะขาบกัดนะ
แล้วพี่กินนะสิ
แม่ครับผม
ครับผมฮะ
ก่อนจะถึงวันลอยกระทงนี่ก็เอาแบบไทยของไทยของเรา
ให้ท่านได้ชมกัน
ผสมกับสากล
แม่ก็เรียกว่ามาแจมผสมผสานเพราะยุคนี้หลายวงเลยที่นำเอาดนตรีไทยและสากลมารวมกัน
ครับผม
อย่างนี้นิทัศน์เราก็เอามารวมกันหลายเพลงของคุณออสโอภาส
อ่า
อ่าแล้วของพี่หยอยอะไรนี่เอามารวมมาหลายเพลงเลย
เต็มที่เลย
ครับผม
ฮะ
ฮะ
ครับผม
ครับผม
ก็รายการของเรานี่ไม่ต้องห่วงครับ
ฮะ
แล้วก็ทีนี้เอ่อเมื่อสองสามเสาร์นู้น
สองเสา
ค่ะ
เราก็ไม่ได้มากัน
ครับผม
ครับผม
ก็ไปทอดกฐิน
ทอดกฐินนู่นจังหวัดโคราช
นาน
ครับผม
ไปกันทั้ง
นี่นิทัศน์เลย
หมดเลย
หมดเลยครับผมแล้วก็มาแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ทุกวันเสาร์เราจะเจอกันที่นี่
ครับ เป็นประจำเลย
ครับพร้อมทั้งชาวคณะดูดอกกระโดน
อ่า
ครับผมแล้ว
แล้วคุณคุณ
ผม
ใคร
คุณป๋อ
ไหนคุณป๋อ
นี่คุณป๋อรูปหล่อนี่แหมวันนี้ไม่ต้องห่วงลายพร้อยมาเลย
อ๋อ <laughs> ลายวัยสรุ่น
นี่ครับโอ้โห
วัยสรุ่นวันนี้ครับ
ครับผม
ก็ วันนี้เห็นว่าอีกสองวันนี้ก็ลอยกระทง
ครับสองวันลอยกระทงแล้วฮะตอนนี้
ฮะ ครับ ครับเป็นไงฮะได้เหรอ
ได้ฮะ
ตีได้ไหมฮะ
ตีได้ฮะ เดี๋ยวถือถือถือไว้นิดนึง
แล้วลองลองที่ ลองที่ลองที่ลองตีดิลองตีดิเออเออลองลองเออโถเอ้ยแล้วก็เออ
ตีได้ก็ไม่บอกโอ้
นะฮะ Forever Love Song <laughs>